รถฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน นะคะ ได้รุ่นท็อปเลย Yaris Ativ Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียง สามหมื่น เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Ativ ตัว Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ สภาพเดิมสวยมากๆเลยค่ะ แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ จะได้ล้ออัลลอยจากโรงงานเลยนะคะ สภาพเดิมสวยๆ พร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวพามาชมภายในคันนี้กันเลยค่ะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะคันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ สวยมากๆพวงมาลัยได้แบบ multifunction เลย เลขไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้นวิ่งน้อยมากๆค่ะคอนโซลด้านกลาง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุฟังได้ปกติเลยนะคะ และได้เกียร์ออโต้ไปเลยค่ะ โครงสร้างเดิมใช้งานปกติค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รับประกันเลยค่ะ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จองเลยค่ะ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ พนักงานบริษัทนะคะ ใช้บัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนออกได้เลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ คอมเมนต์บอกชื่อเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สี่ สี่ สาม หก สาม นะคะ แล้วมาพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นะคะ